สนุกครับอาจารย์ครับ แล้วก็มีการเขียนจดหมายรักนะครับ
อืม
มีหนังสือขายนะฮะ พวกศาลาคนเศร้าเอ่ยขายเป็นเล่มๆนะฮะ ก็จะมี ที่พักน้อยๆใจโอ้ยเยอะแยะเลย ก็เขียนคนสี่ห้าหน้านะไปรษณีย์โอ้โหสมัยนั้นเนี่ยจดหมายอย่างเดียวครับ เป็นอะไรที่บอกไม่ถูกนะ จดหมายสมัย เงินสมัยก่อนนี่ก็ลำบากต้องส่งทางธนาณัติ ต้องไปรับที่ไปรษณีย์
ก็เลยจะต้องใช้แบบประหยัดกันเนาะ
ครับ
สมัยนี้โอนกันง่ายเลยเนาะ
ครับ คอลเซ็นเตอร์ก็ไม่ <laughs> ว่าไม่รู้จะไปหลอกใคร